ความหมายของไพ่ที่คนอาจจะยังไม่รู้ เชื่อว่าหลายคนคงเคยเล่นไพ่กันมาบ้าง แต่อาจจะน้อยคนที่จะรู้ความหมายของไพ่ เล่าสืบต่อกันมาว่า การกำเนิดของไพ่มาจากฮินดูสถานในปีคริสตศตวรรษที่เจ็ด ซึ่งต่อมาในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ชาวฝรั่งเศสคนหนึ่ง ชื่อว่านายเกิมโกเนอร์ ได้เป็นผู้คิดค้นทำไพ่ป๊อกขึ้น ซึ่งมีจำนวน ห้าสิบสอง ใบ เป็นแนวคิดที่เกิดจากจำนวนสัปดาห์ในหนึ่งปี โดยมีหน้าไพ่สี่หน้าประกอบด้วย โพธิ์ดำ โพธิ์แดง ข้าวหลามตัด ดอกจิก ไพ่ ห้าสิบสอง ใบ จะแบ่งออกเป็นสี่ชุด ชุดละ สิบสาม ใบ หมายถึง ข้างขึ้น ข้างแรม เมื่อนำเลขมาบวกกันแล้ว จะได้ สามร้อยหกสิบห้า วัน ก็เท่ากับ หนึ่ง ปี ไพ่แจ็ค ควีน คิง จะแทนธรรมชาติของมนุษย์ แจ็ค หมายถึง ชายหนุ่ม ควีน หมายถึง หญิงสาว คิง หมายถึง ชายสูงวัย หน้าไพ่จะแทนสิ่งสำคัญในชีวิตคนเรา ดอกจิก หมายถึง ความรู้ ข้าวหลามตัด หมายถึง ความมั่งคั่ง โพธิ์แดง หมายถึง ความรัก โพธิ์ดำ หมายถึง ความตาย แจ็คดอกจิก หันหน้าออกจากดอกจิก หมายถึง เมื่อเป็นหนุ่มสาวนั้นสนใจในความรู้อยู่บ้าง เพราะยังไม่หันหน้าหนีซะทีเดียว แต่ดูจะสนใจการเล่นค่อนข้างมาก คิงดอกจิก ค่อนข้างหันหน้าไปทางดอกจิก หมายถึง เมื่อเป็นผู้ใหญ่มักหันมาสนใจในการหาความรู้มากขึ้น แจ็คข้าวหลามตัด ค่อนข้างหันหน้าไปทางหลามตัด หมายถึงเมื่อเป็นหนุ่มสาว มักมีความสนใจในเรื่องเก็บเงินทองอยู่บ้าง แต่ก็ยังไม่มากเพราะยังใช้จ่ายตามใจอยู่เสมอ คิงข้าวหลามตัด หันหน้าไปทางหลามตัดเต็มตัว หมายถึง เมื่อเป็นผู้ใหญ่มักให้ความสนใจกับการเก็บสะสมเงินทองเป็นพิเศษ แจ็คโพแดง หันหน้าไปทางหัวใจเต็มตัว หมายถึง เมื่อเป็นคนหนุ่ม มักจะให้ความสนใจในเรื่องความรักความใคร่เป็นพิเศษ คิงโพแดงเริ่มเบือนหน้าออกจากหัวใจเล็กน้อย หมายถึง เมื่อเป็นผู้ใหญ่จะให้ความสำคัญกับความรักความใคร่น้อยลง เนื่องจากมีความรับผิดชอบอย่างอื่นที่ต้องทำมากกว่า มาถึงโพดำ เป็นเพียงอย่างเดียวที่หันหน้าออกทั้งหมด แจ็คโพดำ หันหน้าออกจากโพดำเต็มตัว หมายถึง เมื่อเป็นหนุ่มสาว มักไม่คิดถึงความชราหรือความตาย ควีนโพดำ หันออกไม่เต็มตัว เพราะผู้หญิงยังคงนึกถึงความชราอยู่บ้าง คิงโพดำก็เช่นกัน เมื่อเป็นผู้ใหญ่ก็เริ่มนึกถึงความตายอยู่บ้าง แม้ไม่อยากนึกถึงก็ตาม ส่วนคิงและควีนบนไพ่นั้น ล้วนเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ทั้งสิ้น ควีนข้าวหลามตัด ราชินีเอสเธอร์ ชาวยิวผู้ได้เป็นราชินีแห่งอิหร่าน เอสเธอร์ สาวยิวที่ได้เป็นราชินีของเปอร์เซียอิหร่าน ควีนดอกจิก ราชินีแห่งซีบา มเหสีของโซโลมอนกษัตริย์องค์แห่งอิสราเอล เป็นราชินีที่โด่งดังอยู่ในแถบเอธิโอเปีย เธอเป็นมเหสีของโซโลมอนผู้โด่งดัง ควีนโพแดง คลีโอพัตราที่เจ็ด ราชินีผู้เปี่ยมไปด้วยปัญญาและเสน่หา แม้ไม่ได้มีหน้าตาที่งดงามก็ตาม เป็นราชินีแห่งอียิปต์โบราณ และเชื้อพระวงศ์องค์สุดท้ายของราชวงศ์ปโตเลมีแห่งมาซิโดเนีย ดังนั้นจึงเป็นผู้ปกครองอียิปต์ที่มีเชื้อสายกรีกคนสุดท้าย ควีนโพดำ ราชินีบูดิกา ราชินีผู้กล้าหาญที่นำทัพไอซีนีไปสู้กับโรมัน เป็นราชินีของบริติชไอเซนีในคริสตศักราชที่ หกสิบถึงหกสิบเอ็ด เธอเป็นคนนำทัพเผ่าไอเซนีปะทะกับโรมัน ความจริงแล้วก่อนหน้านั้นสามีของเธอ พราสุทากัส ได้ตกลงยกลูกสาวของตนให้จักรวรรดิโรมัน เพื่อยุติการลุกราน แต่สามีของเธอก็ด่วนจากไปเสียก่อน โรมันจึงถือว่าเรื่องนั้นไม่เคยเกิดขึ้น และเข้ายึดครองบูดิก้าถูกเฆี่ยนตี ลูกสาวของเธอก็ถูกข่มขืน ด้วยความเจ็บปวดนี้ เธอจึงได้นำทัพสู้กับโรมัน บางข้อมูลระบุว่าเธอได้สละตนเองเป็นเครื่องบูชายัญแด่เทพีแอนดรัส เพื่อขอให้เผ่าไอเซนีของเธอชนะ คิงข้าวหลามตัด กษัตริย์จูเลียสซีซ่าร์ บุรุษผู้สถาปนาตนขึ้นปกครองกรุงโรมและทำให้รุ่งเรือง เป็นรัฐบุรุษในประวัติศาสตร์ เขาได้สถาปนาตนเองขึ้นปกครองกรุงโรม และได้ทำให้อาณาจักรโรมมีชื่อเสียง เป็นที่รู้จักของชาวโลกมาจนตราบเท่าทุกวันนี้ จูเลียสได้สร้างชื่อซีซ่าอันยิ่งใหญ่นี้ขึ้น และเป็นต้นแบบของกษัตริย์โรมในสมัยต่อมา ที่ใช้ชื่อซีซ่านี้ถึง สิบสอง องค์ แม้คำว่าชาห์แห่งอิหร่าน ซาร์แห่งรัสเซีย ไกเซอร์ แห่งเยอรมัน ล้วนแล้วแต่มีรากศัพท์มาจากคำว่าซีซ่าทั้งสิ้น และได้สืบทอดคำเรียกเหล่านี้มาจนถึงปัจจุบัน คิงดอกจิก อเล็กซานเดอร์มหาราช กษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคโบราณ ผู้สร้างเมืองอเล็กซานเดรีย เป็นกษัตริย์กรีกจากแคว้นมาซิโดเนีย ผู้สร้างชื่อเสียงมากที่สุดของราชวงศ์อากี เป็นผู้สร้างจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ยุคโบราณ อเล็กซานเดอร์ถือเป็นหนึ่งในบุรุษผู้มีชื่อเสียงมากที่สุดในโลกยุคโบราณ เมื่อชื่อเสียงเลื่องลือในความสามารถทางการรบ ยุทธวิธี และการเผยแพร่อารยธรรมกรีกไปในดินแดนตะวันออก คิงโพแดง กษัตริย์ชาเลอมาญ จักรพรรดิแห่งชาวโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ เป็นกษัตริย์แห่งอาณาจักรแฟรงก์หรือฝรั่งเศสโบราณ และได้สวมมงกุฎจักรพรรดิของสมเด็จพระสันตะปาปาลีโอที่สาม ชาเลอมาญ เป็นที่รู้จักกันในนามจักรพรรดิแห่งชาวโรมัน ถือเป็นจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดพระองค์หนึ่งของยุโรปสมัยกลาง คิงโพธิ์ดำ กษัตริย์เดวิด กษัตริย์ผู้มีคุณธรรมและความสามารถด้านดนตรีและกวี กษัตริย์องค์ที่สองของอาณาจักรอิสราเอล กล่าวกันว่ามีคุณธรรมและเป็นนักการทหารที่มีความสามารถ เป็นนักดนตรี กวี เชื่อกันว่าเป็นผู้เขียนเพลงสดุดีหลายเพลง